ผัดพริกแกงค่ะ พริกแกงซี่โครงหมูค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีพริกแกงแล้วก็ใบยี่หร่าค่ะ ก็จะมีซี่โครงหมู ผัดพริกแกงค่ะ เอาพริกแกงมาผัดจ้า เสร็จแล้ว เอาซี่โครงหมูลงไปค่ะ ลงไปผัดค่ะ เติมน้ำปลาลงไปค่ะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ผงนัวจ้ะ ผัดให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ เติมผงปรุงรสเพิ่มค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ผัดไปอีกสักพักหนึ่งเราค่อยเติมน้ำค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปค่ะเพื่อนๆ เติมน้ำลงไปจ้า แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปค่ะ อันนี้ก็โอเคแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ ก็จะเติมใบยี่หร่าลงไปค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดซี่โครงหมูจ้า เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า